กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่อง SaleNottMitsu ภาษาใต้ EP 2แล้วเรานะครับโอ้โห
ลงด้วย
นี่วันนี้นะเล่าให้แล่นี่ รถ
แลด้วยแลด้วยอันนี้คันได้
นี่ มี FC นะครับอันนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้ช่วยเหรอถ้าเป็นภาษากลางเขาเรียกผู้ช่วยแต่ถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกลูกแดกไงลูกแดกนี่
ไม่รู้จักกับรู้ได้อะไร
โอเคได้นะเดี๋ยววันนี้เราพาไปเล่นะครับนี่รถ PajeroSport ลาวเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบ PajeroSport นะเป็นชาวใต้นะโอ้โห นี่เรามาแล่รถคันนี้นะคันนี้ตกแต่งไม่เยอะนะครับแต่งนิดเดียวแต่งนิดเดียวจริงๆนะมีกระจังหน้านะมีเขาเรียกว่าชุดแต่งสเกิร์ตนะแล้วก็มีชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังนะครับไม่ได้ทำเยอะเลยนะเอาง่ายๆเลยว่าสำหรับคันนี้แล้วโอ้โหสวยงามสวยงามแล้วลาวแล้วนี่นะอยากชมอยากแลกกันไข่แคร์แล้วไหมอยากดูกันใกล้ๆแล้วไหมเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับสำหรับคันนี้นะไปกันเลยไป นี่แหละคันนี้ครับผมนี่ที่ผมบีพามาแล้วนะนี่รถ PajeroSport นะครับคันนี้เป็นรุ่น GT Premium นะราคา 1,484,000 บาทครับเพราะว่าเป็นสีขาวเท่านั้นและเราขายราคามากกว่าสีอื่น 15,000 บาทครับนี่คันนี้ให้ดูเลยทำได้มั้งคันนี้ปกติก็กระจังหน้านี่ก็จะเป็นสีบรอนเงินนะสีบรอนเงินนะครับตัวนี้นะแต่เราผ่อนสีให้ไหมเลยนี่เป็นสีดำนี่โลโก้ฝากระโปรงนะครับสำหรับรุ่นนี้ไม่มีนะโลโก้ฝากระโปรงนะครับปกติจะมาในรุ่น Elite Edition นะครับแต่นี่เราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับในรุ่น GT Premium นะ สวยไหม สวยเลยนี่ลาวนะชุดแต่งนี่ของ Sport Rider M นะครับไม่รู้ว่าพี่น้องแถวภาคใต้มีไหมนะชุดแต่งลายนี้นะแต่ถ้าซื้อรถกับผมนะได้แน่นอนสวยงามแน่นอนครับ ขายไปที่ตายก็ไล่คันแล้วนะครับนี่ Sport Rider M นะครับผม EP นี้ EP แรกของสไตล์บอกก่อนเลยว่าโอ้โห นะก่อนหน้านี้ทำคลิป Xpander ไปนะครับภาษาใต้นะ เห็นไหม สวยไหม ชอบนะชอบกดไลค์กดถูกใจให้กันนะครับถ้าชอบก็กดถูกใจให้ผมกันนะนี่พาไปดูลาวเลยล้อแม็กก็ไล่เดิมนะครับ two-tone นะ นี่ครับผมล้อแม็กไล่เดิม two-tone อันนี้คันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ได้ยาวมากนะเดี๋ยวจะเบื่อกันไปก่อนนะโอ้โหลงคลิปรัวๆเลยนี่คิวกันซ่านะครับติดตั้งเพิ่มให้นะ ปกติถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จริงแต่ถ้าใครอยากให้ทำกระจกสีดำมือจับสีดำพวกนี้ผ่อนให้ได้หมดนะกลับไปดูคลิปห้องน็อตก่อนๆได้นะครับอันนั้นก็แต่งโอ้แต่งโหดๆเลยแหละนี่ราวหลังคาอะไรพวกนี้ก็ทำซี่ได้นะครับแต่งโหดๆเหมือนกันแต่นี่เน้นเดิมๆนะติดชุดแต่งบางนิดหน่อยนะครับไม่ได้ติดคิวล้อกันเน้นมาคันนี้ปกติเราจะเห็นปาเจโร่ใส่คิวล้อใส่ไรปะนี้ไงนะเนี่ยพาไปดูราวนี่ตัวมือจับมือจับโครเมียมลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้เป็นสีดำอยากได้เป็นลายโครเมียมนะนี่ก็ติดมาให้เลย นี่ติดแบบโครเมียมมาให้นะครับกันรอยมือจับแนะนำว่าต้องใช้ตัวนี้เป็นไอเทมที่ต้องติดนะครับ นะสำหรับข้างหลังนะครับชุดแต่งด้านหลังนะคันนี้เป็นแบบทอคูแล้ว นี่ ชุดแต่งทอคูนะครับข้างหลังนะเป็นชุดแต่งแบบทอคูนะเอ็นกันมาอ่ะ นี่ ชุดแต่งสปอร์ตไรเดอร์เอ็มกันครับ นี่ครับชุดแต่งสปอร์ตไรเดอร์เอ็มนะเป็นแบบทอคูนะครับข้างหลังนะพื้นที่จำกัดนิดนึงนะ นี่สปอร์ตไรเดอร์เอ็มข้างหลังนะครับตัวนี้ถ้าชื่นชอบถ้าชอบก็ออกแบบนี้ได้นะครับถ้าชอบก็ออกได้นะครับนะแบบนี้เลยนี่ตัวนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูภายในมันสักเล็กน้อยครับผม นี่ scuff plate กันรอยครับตัวนี้นะ เป็น scuff plate กันรอยนะครับ ไว้เวลาเราเหยียบที่พื้นนะจะได้ไม่เป็นรอยนะครับหน้าจอเลื่อนไม้แบบดิจิตอลนะครับผมดิจิตอลดิจิตอลกันเลยนี่นะตัวกระจกตัดแสงออโต้ครับผมนะนี่นะจอด้านหน้านะใครที่เป็นพี่น้องชาวใต้สาวกชาวใต้มาจะมาซื้อรถกันนอนนะหายของแถมเยอะไม่มีกักแน่นอนนี่จอกลางด้วยครับผม ปาเจโร่ก็เป็นรถ7ที่นั่งนะเครื่อง2,000ซีนะครับแรงมาแบบ181แรงมานะเกียร์ออโต้8 speed นี่ครับมีระบบเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮโอ้มีครอบแลนะนี่เบาะก็ไฟฟ้าครับผมเบาะไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะสองข้างเลย อ่ะ นี่ข้างหลังก็มีปลั๊กชาร์จในนะ150 วัตต์นะตัวนี้นะเป็นแบบไฟบ้านเลยนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าช่องปลั๊กUSB fast charge ให้กันนะนี่ติดมาให้จากโรงงานนะอันนี้เน้นเดิมๆนะครับรถจากโรงงานนะไม่ได้ทำไรเลยนะเดิมๆมาพันนี้แหละแล้วก็ผมแถมตัว สาย Wi-Fi dongle ให้กันนะไปเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะ โอเคชอบแม่ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามให้ผมกันแล้วครับ นะสำหรับรถคันนี้นะโอ้โหสวย ถ้าชอบกดติดตามให้กัน นะครับกดติดตามให้ด้วยนะถ้าชอบนะนี่ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดติดตามให้น็อตกันนะครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวน็อตมีแคมเปญนิดหน่อยไปฝากชาวใต้นะใครที่ชอบรถนะเจอกันในช่วงท้ายคลิปครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมได้ดูรถไปแล้วชอบไหมได้ชอบกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ให้น็อตมังนะเพราะว่าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะเวลาเห็นใครกดไลค์ยอดวิวเยอะๆนะครับอยากเลยทำคลิปออกมาอีกนะสำหรับใครที่ชอบรถ PajeroSport นะครับผมตัวนี้นะแคมเปญนี้นะโอ้โหสุดยอดนะครับเพราะว่าแต่งไม่เยอะนะแต่เราใช้เขาเรียกว่าได้ส่วนลดเยอะนะครับสำหรับคันนี้นะชุดแต่งหน้าหลังแล้วก็ทำสีกระจังหน้าไม่เกิน15,000ครับผมนะสวยงามกันเลยทีเดียวถ้าใครที่อยู่ใต้นะอยากได้รถ PajeroSport นะอยากได้รถชายทักมาเนาะลองดูเช็คแคมเปญกันน็อตก่อนได้นะครับเพื่อว่าคุ้มค่าแก่การเดินทางนะบางที่พี่อาจจะได้ส่วนลดจากที่นั่นน้อยนะครับแต่พอมาซื้อกับผมได้มากกว่า2-3 หมื่นบาทนี่ก็น่าซื้อนะครับถ้าบรรดูฝากน็อตไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับก็ติดตามให้กันนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ